สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะพามาชม Internship Tour in Bangkok Hospital หาดใหญ่ โดยในซัมเมอร์นี้มีนักศึกษาฝึกงานจำนวน สาม คนนะคะ ได้แก่ บิ๊ก นายศิรินทร์โกศลศักดิ์สกุล แบม นางสาวณิชวรรณจันทร์ช่วย และจิ๊บ นางสาวดวงฤทัยเหล่าจินวงศ์ค่ะ สำหรับระยะเวลาการฝึกงานทั้งหมด สอง เดือน ระหว่างวันที่ สาม เมษายน ถึง เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
โดยที่ตั้งของโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ จะตั้งอยู่เลขที่ที่ เจ็ดสิบห้า ถนนเพชรเกษม ซอย สิบห้าทับสอง ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และสำหรับการเดินทางมาทำงานที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ของเรานะครับ จะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบห้า นาทีครับ
สำหรับฝ่ายที่พวกเราสามคนได้มาฝึกงานคือ ฝ่ายบริหารกลยุทธ์ โดยฝ่ายกลยุทธ์จะทำหน้าที่เกี่ยวกับ หนึ่ง การจัดทำสรุปผลการดำเนินงานด้านกลยุทธ์ปีละหนึ่งครั้ง สอง วิเคราะห์นโยบาย และคอยติดตามสถานการณ์การดำเนินงาน เพื่อเสนอแนะแก่ผู้บริหารของทีมเฮกอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อเดือน และ สาม ให้คำปรึกษาด้านกลยุทธ์ ด้านข้อมูลเชิงกลยุทธ์ รวมไปถึงเผยแพร่ข้อมูลที่จำเป็นแก่บุคลากรภายในตามความจำเป็น
สำหรับงานที่ได้รับมอบหมายหลักๆจะมีด้วยกันดังนี้นะคะ หนึ่ง จัดทำสไลด์และนำเสนอเรื่อง Pestel Analysis ซึ่งเป็นการวิเคราะห์และประเมินปัจจัยภายนอกที่สามารถมีผลต่อการดำเนินธุรกิจหรือองค์กร โดย Pestel เป็นคำย่อมาจาก Political ปัจจัยทางการเมือง Economic ปัจจัยทางเศรษฐกิจ Socio-cultural ปัจจัยทางสังคมและวัฒนธรรม Technological ปัจจัยทางเทคโนโลยี Environmental ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม และ Legal ปัจจัยทางกฎหมายค่ะ สำหรับงานที่ได้รับมอบหมายชิ้นที่สองนะคะ จะเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับ Medical Tourism โดยจะเน้นการลงพื้นที่เก็บแบบสอบถามในบริเวณ Central Festival หาดใหญ่ รีการ์เด้นเป็นหลัก ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเราส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติค่ะ สำหรับหัวข้อการเก็บแบบสอบถามคือ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกเข้ามาท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ หรือ Factor Influencing the Use of Medical Tourism Service by Bangkok Hospital หาดใหญ่ค่ะ
สำหรับงานมอบหมายชิ้นที่สามนะครับ จะเป็นการออกไปสัมภาษณ์ นายพสุธาระวังสุข หรือว่าพี่กุ้งนั่นเองครับ ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการแห่งประเทศไทยครับ ประจำสาขาภาคใต้ โดยหัวข้อของการไปสัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับ ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศไทยครับ เศรษฐกิจโลก หรือว่าเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับ รวมไปถึงนโยบายต่างๆนะครับ ที่ทางธนาคารกลางแห่งประเทศไทย ได้มีการนำออกมาใช้ในปัจจุบันครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับภัยการเงินที่เกิดขึ้นครับ
ในส่วนงานชิ้นที่สี่ที่ได้รับมอบหมาย งานชิ้นนี้จะเกี่ยวกับการรายงานเศรษฐกิจโดยภาพรวมของปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม ในไตรมาสที่หนึ่ง ซึ่งจะแบ่งการรายงานเป็นเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจเอเชีย เศรษฐกิจประเทศไทย และเศรษฐกิจภาคใต้ของประเทศไทย โดยจะดูเรื่องการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจจากสถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน รวมทั้งเสนอแนะความคิดเห็นส่วนตัวจากมุมมองนักเศรษฐศาสตร์ ต่อการวางแผนกลยุทธ์ของโรงพยาบาลในอนาคต ต่อมาหลังจากได้ฟังการทำงานในช่วงระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมา พวกเราก็ได้มีการสรุปถึงสิ่งที่พวกเราได้รับจากการฝึกงาน ดังนี้ อย่างแรกได้วิเคราะห์แนวโน้มของเศรษฐกิจจากสถานการณ์ต่างๆในปัจจุบัน เช่น การเปิดประเทศของจีน หรือความขัดแย้งระหว่างยูเครนรัสเซีย ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวได้ส่งผลกระทบต่อใครบ้าง และส่งผลกระทบมากน้อยเพียงใด ต่อมาได้รับทักษะเพิ่มเติมเรื่องการทำสไลด์ เกี่ยวกับการเลือกข้อมูลมาใส่ และการจัดแต่งสไลด์ให้มีความเป็นทางการ และอย่างสุดท้ายได้ฝึกทักษะการพูดนำเสนอ และการอธิบายให้คนที่ไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์ ได้เข้าใจเรื่องที่กำลังนำเสนอ เช่น อาจลดการใช้ศัพท์ทางเศรษฐศาสตร์ หรือมีการให้ความหมายเพิ่มเติมในศัพท์ทางเศรษฐศาสตร์ที่ใช้ประกอบการนำเสนอ
สำหรับข้อเสนอแนะต่อการฝึกงานในครั้งต่อไปที่อยากจะแนะนำน้องๆนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อ ข้อที่หนึ่งนะครับ น้องๆควรมีความมั่นใจในตัวเองในการนำเสนองาน รวมไปถึงการกล้าแสดงออกครับ ข้อที่สอง ฝึกการวิเคราะห์ข้อมูลกิจกรรมทางเศรษฐกิจให้เยอะๆครับ หรือมองเทรนด์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันให้ออก และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สาม คือหมั่นหาข้อมูลในการทำงานให้มีความหลากหลายครับ และที่มาของข้อมูลนั้นควรมีความน่าเชื่อถือ เช่น เราอ้างอิงมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นต้นครับ และในสไลด์หลังจากนี้นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำพี่ๆภายในแผนกบริหารกลยุทธ์นะครับ คนที่หนึ่งนะครับ พี่อุดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ครับ คนที่สองนะครับ พี่จ๋าดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายบริหารกลยุทธ์ครับ คนที่สามนะครับ คือพี่เมย์ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารกลยุทธ์ครับ และคนสุดท้ายนะครับ หรือว่าคนที่สี่คือพี่โยดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารกลยุทธ์ครับ ที่คอยทำหน้าที่ดูแลนักศึกษาฝึกงานเป็นหลักครับ